ครับผมนะเรื่องราวน้ำมันน้ำมันนะทางเชียงตุงนี่ผม ช่วงก่อนนี่ผมพาพารถไปเติมน้ำมันนะผมนะเครื่อง แล้วก็ ซื้อเป็นขวดมานะ เห็น แล้วเขาขายกันแปดเข่งนะผม แล้วก็ แต่ว่าน้ำมันมีหลายชนิดตัวนี้เขา แบ่งขายเป็นปลีกย่อยนะผมแล้วก็ตามปกติร้าน ค้าตามชนบททั่วไปทางเชียงตุงนี่บางทีเขาก็จะ แบ่งขายอย่างนี้ตามริมทางนะผม ตามริมทางนะ อันนี้ร้านขายย่อยเขาจะไม่รู้ราคาแต่จะลองถามดูนะผม ขึ้นหรือยังนะแต่ว่ามันไม่ขาดตลาดนะผมที่เชียงตุงนี่ผมไป ตามบ้านนอกหลายที่สังเกตก็ยังมีวางขายกันตามหน้าร้านหน้าบ้านปกติแต่ว่าเขาเขาแบ่งขายกันเป็นขวดแบบนี้นะผมแล้วก็น้ำน้ำมันที่ว่าจะแบบไหนก็ได้นะ คือ ไม่ถึงกับขาดตลาด อ่าร้านนี้ก็ขายน้ำมัน ไอ้ตรงรถก็ขายนะไอ้ตรงนี้ก็ขายน้ำมันนะแต่ที่เห็นบางเป็นเขาใส่ขวดอ่าโคลาโคกนะ อ่ามาแบ่งขายกันอ่าเป็น ค้าขายขายย่อยขายปลีกขายย่อยนะ <coughs> อันนี้ไม่รู้ว่าขวดเท่าไหร่นะผม แล้วก็ขวดหนึ่งนี่ อ่า หนึ่งจุดสองห้าลิตร อ่าหนึ่งจุดสองห้าลิตรนะอ่าเดี๋ยว ถามราคานี่ไม่รู้เขาขายขวดเท่าไหร่พอจะได้รู้นะข้อมูลว่า ช่วงนี้นี่ราคาน้ำมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็ มีแล้วก็ขาดตลาดไหมผมยังเห็นวางขายทั่วไป เป็นปกติแต่ราคานี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวลองถามแม่ค้าดู เขาขายอยู่ของด้านในนะเดี๋ยวลองถามดู
เออก็ลูกากาเนี่ยลูอันนี้แกมาเบี้ยแก
ร้านกันน้ำมันที่คนก็เหรอนี่
อ่าเจ็ดพันเนาะเจ็ดพันประมาณ
เจ็ดพันพม่าเอาเมื่อวานซื้อในเวงแปดพันเจ็ดพันพม่าครับผมเจ็ดพันพม่าตกกี่บาทไม่รู้นะเดี๋ยวกัน
อ๋อ
อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเห็น จาร์ดเจ็ดพันพม่า ก็ ก็ราคาประมาณนี้นะครับผม อ่าเจ็ดพันมั่งนะฮะบางที่ก็แปดพันมั่งนะฮะก็ไม่เกินนะเพราะว่าบางทีไอ้ที่ขวดแปดพันนี่เขาจะไปคล้ายๆอย่าง อ่ามันมีอย่างอย่างถูกอย่างแพงนะที่เขาว่าเขาซื้อไปใส่รถมันมีสองสายอย่างแต่ตรงนี้เจ็ดพันนี่ มาตรฐานนะถือว่ามาตรฐานปกตินะผมน้ำมันเชียงตุง อ่าเอาให้เห็นอีกครั้งหนึ่งยัง ไม่ขาดแคลนนะผม อ่าแต่นี่เป็นน้ำมันรถเครื่องนะที่เขาเอามาเติมกันแบบนี้ตรงโน้นก็ใช่นะ จะได้รู้ว่าชุมชน ตามชนบท ของเชียงตุงนี่ราคายังถือว่าปกตินะผม ตรงนี้เขาบอกว่าปกติยัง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 ไม่เท่าไหร่นะ ก็มีขายอยู่ ครับผม เรื่องราวเรื่องราวทางเชียงตุงเรื่องราวกับน้ำมันน้ำมันนะผม อ่าเมื่อวานผมก็เอารถไปเติมในปั๊มใหญ่มาให้ดูนะก็ก็ปกตินะผมแล้วก็มาแวะซื้อตรงที่ข้างทาง เป็นขวดก็ปกตินะแต่ว่าราคาไม่ไปเท่ากันเพราะว่าเขาว่าน้ำมันมีหลายสูตรนะสองสามสูตรแบบอย่างแรงอย่างอะไรอะไรไม่รู้นะครับผมเขาบอกว่าอ่าไม่เหมือนกันนะ ราคาก็ยัง ไม่ถึงกับจะแพงมากแล้วก็ไม่ถึงกับขาดแคลนมากที่เชียงตุง เอามาให้ดู อ่าดูบรรยากาศก่อน นอนวัดเขานะผม มีพระมีเณรด้วย ชุมชนบ้านนอกตามชนบททางเชียงตุงนะผม